สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ BKK Retrospective Podcast
คุณผู้ฟังครับ เรามักจะได้ยินคำว่า Aging Society หรือสังคมสูงวัยกันมานานจนดูเหมือนเป็นเรื่องไกลตัว แต่ข้อมูลล่าสุดจากกระทรวงสาธารณสุขระบุว่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเทศไทยมียอดเด็กเกิดใหม่ต่ำกว่า ห้าแสน คนต่อปี ซึ่งถือเป็นระดับที่ต่ำที่สุดในรอบกว่า เจ็ดสิบ ปี และมีแนวโน้มที่จะต่ำลงไปเรื่อยๆ ในอนาคต นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของคนอยากมีลูกหรือไม่อยากมี แต่มันคือวิกฤตทางด้านประชากรระดับประเทศ ที่กำลังจะซัดเข้าหาหัวใจสำคัญของประเทศอย่างกรุงเทพมหานคร ในฐานะศูนย์กลางเศรษฐกิจที่ต้องการประชากรจำนวนมากเพื่อขับเคลื่อนทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในด้านของกำลังแรงงานที่ขับเคลื่อนธุรกิจ และในด้านของกำลังซื้อกำลังบริโภคที่ขับเคลื่อนยอดขายของสินค้าและบริการ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูกันว่า ผลกระทบระดับประเทศนี้จะเปลี่ยนโฉมหน้าเมืองกรุงเทพมหานครแห่งนี้ ไปในทางที่น่าวิตกได้อย่างไรบ้างครับ
ผลกระทบด้านแรกที่ต้องเจออย่างแน่นอนเลยคือ วิกฤตภาคอสังหาริมทรัพย์ครับ ตามรายงานของศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ หรือ อาร์ อี ไอ ซี กรุงเทพมหานครมีอุปทานคอนโดมิเนียมสะสมสูงมาก แต่เมื่อฐานประชากรคนรุ่นใหม่ที่จะเข้าสู่ตลาดแรงงานลดลงอย่างรวดเร็ว เรากำลังจะเจอกับภาวะอุปทานล้นแต่อุปสงค์ขาดในอีก สิบ ปีข้างหน้า คอนโดมิเนียมระดับกลางถึงล่างในทำเลที่ห่างไกลออกไป จะกลายเป็นทรัพย์สินที่ไม่มีคนซื้อ นอกจากนี้ สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสภาพัฒน์เตือนว่าสัดส่วนวัยแรงงานของไทยจะลดลงเรื่อยๆ ส่งผลให้ย่านธุรกิจที่เคยคึกคักอาจจะเริ่มซบเซาลง เพราะไม่มีกำลังซื้อใหม่ๆเข้ามาหมุนเวียน สิ่งที่เราจะเห็นคือตึกแถวร้างและห้างสรรพสินค้าที่ว่างเปล่าในโซนชั้นนอกของกรุงเทพมากขึ้นเรื่อยๆครับ
ผลกระทบเรื่องต่อมาก็คือ ภาวะแก่ก่อนรวยของคนกรุงเทพครับ ธนาคารโลกหรือ World Bank เคยให้ความเห็นว่า ไทยเป็นประเทศรายได้ปานกลางที่ก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยเร็วที่สุดในโลก ซึ่งจะต้องเจอผลกระทบหนักกว่าประเทศรายได้สูงอย่างญี่ปุ่น เกาหลีอย่างแน่นอนครับ สำหรับคนกรุงเทพ สิ่งที่น่ากลัวมากคือภาระทางภาษีครับ เมื่อคนทำงานน้อยลง แต่ผู้สูงอายุเพิ่มขึ้น แถมยังเป็นคนแก่ที่ไม่ค่อยมีเงินอีกต่างหาก งบประมาณของกรุงเทพมหานครจะถูกดึงไปใช้กับสวัสดิการและการดูแลสุขภาพสูงมาก จนไม่เหลืองบประมาณเพียงพอสำหรับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานใหม่ๆ นั่นหมายความว่า ถนนหนทาง ระบบระบายน้ำ หรือการจัดการขยะในกรุงเทพ อาจจะเสื่อมโทรมลงอย่างรวดเร็ว เพราะเมืองไม่มีรายได้ภาษีจากคนรุ่นใหม่มาหล่อเลี้ยง และที่สำคัญคือ วิกฤตแรงงานบริการครับ เราจะเริ่มเห็นราคาค่าบริการพื้นฐาน เช่น ค่าซ่อมบำรุง ค่ากำจัดขยะ หรือแม้แต่ค่าอาหาร แพงขึ้นอย่างก้าวกระโดด เพราะหาคนทำงานได้ยากขึ้นนั่นเองครับ
แล้วเราจะรอดจากวิกฤตนี้ได้อย่างไร ทางออกไม่ได้มีแค่การกระตุ้นให้คนมีลูก แต่คือการยอมรับความจริง และปรับตัวในเชิงนโยบายครับ โดยในปัจจุบันก็เริ่มมีหลายหน่วยงาน หลายภาคส่วนออกมาเสนอแนวทางเพื่อให้ภาครัฐ และองค์กรส่วนท้องถิ่นของกรุงเทพแก้ไขปัญหานี้บ้างแล้วครับ ซึ่งสามารถสรุปคร่าวๆ ออกมาได้ สี่ ข้อด้วยกัน ดังนี้ ข้อแรกครับ คือการเปลี่ยนผังเมืองสู่ Compact City หรือเมืองกระชับ ข้อมูลจากศูนย์ออกแบบและพัฒนาเมือง ยู ดี ดี ซี ระบุว่ากรุงเทพเติบโตแบบกระจายตัวเกินไป ซึ่งสิ้นเปลืองงบประมาณในการดูแลโครงสร้างพื้นฐานมาก ในวันที่ประชากรของเมืองมีน้อยลง เราต้องหยุดขยายเมืองออกไปข้างนอกครับ ทางออกคือเราต้องรวบประชากรกลับเข้ามาอยู่ในพื้นที่แนวรถไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพสูง และต้องมีนโยบายปรับเปลี่ยนการใช้งานอาคารร้างอย่างจริงจัง เช่นการเปลี่ยนโรงเรียนที่ไม่มีเด็ก หรืออาคารสำนักงานที่ว่างลง ให้กลายเป็นศูนย์ดูแลผู้สูงอายุแบบครบวงจร หรือที่พักอาศัยราคาถูกสำหรับแรงงานทักษะสูง เพื่อลดภาระการขยายสาธารณูปโภคที่เมืองแบกไม่ไหวครับ
ข้อที่ สอง คือ การใช้ automation และ เอ ไอ ทดแทนแรงงานที่ขาดหาย เราต้องยอมรับว่าในอนาคตหากอัตราการเกิดของประชากรยังไม่ดีขึ้น เราจะไม่สามารถหาคนมาทำงานบริการพื้นฐานได้เหมือนเดิมอีกต่อไป สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล เน้นย้ำว่ากรุงเทพต้องยกระดับสู่ Smart City อย่างเต็มรูปแบบ ทางออกคือการลงทุนในหุ่นยนต์บริการสาธารณะ เช่น ระบบคัดแยกขยะอัตโนมัติ หุ่นยนต์ทำความสะอาดพื้นที่สาธารณะ และระบบ เอ ไอ บริหารจัดการจราจรที่ลดการใช้ตำรวจจราจร นอกจากนี้ในภาคสาธารณสุข ต้องนำระบบ Telehealth มาใช้ เพื่อลดภาระบุคลากรทางการแพทย์ที่ขาดแคลน โดยให้หุ่นยนต์ หรือระบบมอนิเตอร์ทางไกล ดูแลผู้สูงอายุที่บ้านแทนพยาบาล นี่ไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือยครับ แต่มันคือการรักษาระดับการบริการให้เมืองยังเดินต่อไปได้ในวันที่ไม่มีคนทำงาน
มาต่อกันที่ข้อที่ สาม ครับ คือนโยบายดึงดูด global talent และ new citizens ในเมื่ออัตราการเกิดในประเทศไม่พอ เราจำเป็นต้องดึงดูดทรัพยากรมนุษย์จากต่างชาติครับ เหมือนที่สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเคยเสนอให้มีการทบทวนนโยบายการพำนักของชาวต่างชาติ ทางออกคือการเพิ่มประสิทธิภาพของ แอล ที อาร์ Visa Long Term Resident เพื่อดึงกลุ่ม Digital Nomad และผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยีจากทั่วโลกมาตั้งรกรากในกรุงเทพ คนกลุ่มนี้จะเข้ามาเติมเต็มช่องว่างของประชากรวัยทำงานที่หายไป ช่วยพยุงการบริโภคในอสังหาริมทรัพย์ และที่สำคัญคือ เพิ่มฐานภาษีรายได้ให้กับเมืองหลวง เราต้องเปลี่ยนแนวคิดจากเมืองท่องเที่ยว ให้กลายเป็นเมืองแห่งโอกาสของคนเก่งทั่วโลก เพื่อสร้างระบบนิเวศทางเศรษฐกิจใหม่ ที่ไม่พึ่งพาแค่ประชากรในประเทศอย่างเดียว
มาถึงข้อสุดท้ายครับ คือการปรับโครงสร้างพื้นฐานของเมือง ให้เหมาะสมกับการสร้างครอบครัว เพื่อแก้ปัญหาระยะยาว
ข้อมูลจากยูนิเซฟชี้ชัดว่า การจะมีลูกไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินอุดหนุนเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเลี้ยงดูครับ ทางออกคือ กรุงเทพต้องปฏิรูปพื้นที่สาธารณะ ให้เป็นเมืองที่เดินได้ walkable city มีสวนสาธารณะ และศูนย์ดูแลเด็กเล็กที่มีคุณภาพใกล้ที่ทำงาน เพื่อลดความเครียดและค่าใช้จ่ายแฝงของพ่อแม่ รัฐต้องมีมาตรการลดหย่อนภาษี ให้บริษัทที่มีนโยบายยืดหยุ่นสำหรับผู้มีบุตรอย่างจริงจัง หากเราทำให้การมีลูกในกรุงเทพไม่ใช่เรื่องที่ต้องแบกภาระจนหลังหัก เราถึงจะเห็นกราฟอัตราการเกิด เริ่มกระดกตัวขึ้นได้ในอีก สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้าครับ
สรุปนะครับ วิกฤตประชากรไม่ใช่เรื่องไกลตัว และกรุงเทพกำลังเป็นด่านหน้าที่จะรับแรงกระแทกนี้ การบริหารเมืองด้วยวิธีคิดเดิมๆ ไม่สามารถใช้ได้อีกต่อไป เราต้องการการตัดสินใจที่เด็ดขาด ทั้งเรื่องนโยบายสวัสดิการ โครงสร้างพื้นฐาน ผังเมือง เทคโนโลยี และการเปิดรับประชากรโลก หากเราเริ่มเปลี่ยนตั้งแต่วันนี้ เราจะไม่ได้เห็นกรุงเทพที่โรยรา แต่เราจะเห็นมหานครที่กระชับ ชาญฉลาด และยั่งยืนในอนาคต ขอบคุณที่รับฟังพอดแคสต์ของเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ